นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเป็นกงจักรสำคัญที่สร้างรากฝอยกับต้นไม้ตรงนี้ได้ นะครับตัวที่สองอากาศ ในแผ่นดินมันจะมีอากาศอยู่3ตัว วิชาการเขาเรียก CHO คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน เพราะฉะนั้นต้นไม้หายใจที่ปากใบเห็นไหมตัวที่สองหายใจที่รากฝอย วันนี้ถ้ารากฝอยต้นไม้หายใจไม่ได้ ธาตุสารอาหารมันโดนบล็อกเลยฮะ บางทีพี่น้องคิดดูเอ๊ะเราให้ปุ๋ยไปทำไมพืชเจริญเติบโตไม่ได้ เพราะโครงสร้างดินโดนบล็อกอินทรีย์วัตถุมันมีน้อย พอโดนบล็อกตรงนี้นะครับพืชกินปุ๋ยไม่ได้เจริญเติบโตไม่ได้ พอเจริญเติบโตไม่ได้พี่น้องไม่โทษตัวเองนะครับ ก็โทษปุ๋ยโทษยาที่พี่น้องไปใช้ 50% เห็นไหม เกิดจากธรรมชาติ ไม่มีปุ๋ยไม่มียานะครับ ผมได้มีโอกาสไปบรรยายนะอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยเกษตรเชียงใหม่ นี่เชียงรายผมบรรยายที่เกษตรเชียงใหม่ นักศึกษานั่งฟังอยู่ประมาณ800ท่าน ผมบอกถ้าวันนี้นะครับดินไม่มีความเป็นกรดดินไม่มีความเป็นด่างน้ำถ่ายเทได้สมบูรณ์อากาศถ่ายเทได้สมบูรณ์อินทรีย์วัตถุมีพอท่านไม่ต้องใส่ปุ๋ยต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ นักศึกษาบอกอาจารย์เป็นไปไม่ได้ ผมบอกว่าลูกเคยดูต้นไม้บนภูเขาไหมต้นไม้บนภูเขาพี่เขาใส่ปุ๋ยไหมฮะ ไม่มีใครแบกปุ๋ยไปใส่สักเม็ดเลยบนภูเขา ทำไมต้นไม้บนภูเขามันสามารถที่จะเจริญเติบโตดีกว่าต้นไม้ที่เราปลูก เพราะโครงสร้างดินก็ไม่เสื่อม โครงสร้างดินก็ไม่ทำลาย ในสมัยก่อนปู่ย่าตายายเห็นไหมพี่น้องโยนเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปมันงอกไหม งอกปัจจุบันอย่าว่าโยนเมล็ดพันธุ์ไปเลย เอาต้นพันธุ์ใหญ่ๆมาปลูกมันตายไหม สายที่ตายเพราะว่าดินมันไม่มีชีวิต ต้องสร้างดินให้มีชีวิตก่อน นะครับ50เห็นไหม 50% เกิดจากธรรมชาติ นะครับส่วน 45% ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าอนินทรีย์วัตถุ มันเป็นธรรมชาติ สมัยโบราณเห็นไหม สมัยโบราณไม่ต้องใส่ปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ วันนี้ผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่งผมปลูกต้นไม้หน้าบ้านอยู่ต้นหนึ่ง พอปลูกเสร็จนะครับเก็บผลผลิตมาผลผลิตที่เก็บมาได้เปลือกเขากลับไปอยู่ที่โคนต้นไม้ อินทรีย์วัตถุมันย่อยได้นะครับสิ่งมีชีวิตมันย่อยได้นำไปใช้ได้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ต้องให้ปุ๋ย อินทรีย์วัตถุตรงนี้นะครับโดยอินทรีย์วัตถุตรงนี้ที่แตกเกิดจากธรรมชาติ มันก็คือธาตุสารอาหารที่ต้นไม้ต้องนำไปใช้ที่พี่น้องเรียกว่าปุ๋ย เพราะฉะนั้นปุ๋ยทุกชนิดนะครับบนโลกนี้มันมีผลต่อต้นไม้อยู่แค่ 45% เอง นะครับ 45% เดี๋ยวไปกระจายให้ ว่าขาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะอีก 5% นะ อีก 5% ตรงนี้ก็เรียกว่าอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็คือจุลชีพนะครับ ตัวนี้คือตัวที่บ่งบอกความเป็นกรดเป็นด่างในแผ่นดินวิชาการเขาเรียก OM Organic Matter ถ้าวันนี้นะครับค่า Organic Matter ดินต่ำอินทรีย์วัตถุมันมีน้อย ผลผลิตของพี่น้องตกต่ำ พืชกระท่อมนะครับพืชกระท่อมพี่น้องอย่าลืมนะครับ พืชกระท่อมต้องการอินทรีย์วัตถุมากกว่าปุ๋ยอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่น้องปลูกกระท่อมนะครับอย่างที่หนึ่งอย่าให้บนแผ่นดินของพี่น้องไม่มีหญ้านะครับ กระท่อมไม่ชอบหญ้า นะครับไม้ผุต่างๆกระท่อมก็ชอบอินทรีย์วัตถุกระท่อมก็ชอบสิ่งมีชีวิตต้องเกิดขึ้น และพืชกระท่อมเป็นพืชชนิดเดียวในประเทศไทยนะครับ ถูกสารเคมีไม่ได้ ใครปลูกกระท่อมพี่น้องเอาสารเคมีไปใส่รับรองได้ใบกรอบใบแตกใบไหม้ใบแห้งหมดเลย เดี๋ยวไปเจาะให้ว่า ตัวนี้มันสร้างขึ้นมาอย่างไร นะครับ อ่ะทีนี้พี่น้องดูฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในแผ่นดินที่เราไม่รู้ ถ้าพี่น้องแกะตรงนี้ออก อนาคตพี่น้องปลูกต้นไม้ไม่ต้องให้ปุ๋ยก็ได้ ผมมีที่ดินนะครับ ที่เป็นโฉนด800กว่าไร่ ทำเกษตรอยู่ปัจจุบันเน้นสวนทุเรียนกับสวนยางพารา โดนรัฐบาลประยุทธ์ยึดไป2แปลง200กว่าไร่ นะครับในครช.ใหม่ๆเขาบอกว่าอาจารย์ประชิดเป็นนายทุนนะครับผมโดนยึดไป2แปลงแต่ก็ไม่ว่านะครับก็ถือปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติมาเลยแล้วผมไปปลูกให้อีก นะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับไปยึดเขายึดเสร็จก็ไปปลูกป่าให้เลยนะครับตรงนั้นอ่ะทีนี้มาดูต่อฮะผมอาจจะเร็วนิดนึงนะครับตรงนี้ผมให้พี่น้องดูเรื่องดินนิดนึง ตรงนี้อาจจะเร็วเดี๋ยวพี่น้องมากดดูใน YouTube เอง ดินมันมี3ประเภทนะครับประเภทที่1ดินทรายพืชจะเจริญเติบโตน้อยเพราะดินทรายพืชกินปุ๋ยได้น้อยเพราะช่องว่างมันเยอะ เพราะฉะนั้นใครดินทราย พี่น้องอาจจะเคยได้ยินนะครับผมเป็นวิทยากร ผมเป็นผู้ผลิตพอดอตั้งแต่พอด1พอด2ให้กรมพัฒนาที่ดิน ปัจจุบันบริษัท CP กับท่านประชัยเลี่ยงไพรัตน์เป็นผู้ผลิตให้ก็โยนงานให้ท่าน สมัยก่อนท่านประชัยทำปุ๋ยอินทรีย์เยอะนึกออกไหมปัจจุบันท่านประชัย ถอยเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เพราะยกให้เราทำปุ๋ยอินทรีย์และท่านทำในเรื่องของพอดอ สมัยก่อนเราส่งให้เองของกรมพัฒนาที่ดิน นะครับของสวกผมเลยโลโก้กรมพัฒนาที่ดินมาใช้ได้ นะครับอ่ะ นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือนะครับปุ๋ยทั่วไปที่หมักบนดิน วัตถุดิบหมักบนดินถ้าเป็นโรงงานนะครับ ก็เอาจากโรงงานอ้อยโรงงานน้ำตาลเอทานอลจากโรงงานมันสำปะหลังก็แล้วหมักบนพื้นดิน6 เดือน บดละเอียดแล้วขึ้นจานปั้นเม็ดขายพี่น้องเลย ราคามาตั้งเอาเลยกระสอบเพราะฉะนั้นสูตร15สูตรต่างกันเลยนะครับ สูตรนี้พี่น้องใส่ใบเหลืองเร็ว16ใส่คุมสภาพของต้นไม้ไว้ได้นานเพราะค่า 3% พืชพอกิน เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปที่จะซื้อสูตรเสมอนะครับ ให้ซื้อสูตร16 17หรือ18หรือ19เข้าใจนะครับเรื่องสูตรเคมีอ่ะทีนี้มาดูส่วนที่เหลือ 100% นะครับมันมีกระบวนการเคมีฟอสเฟตฟิลเลอร์ตรงนี้อยู่ผมไม่เจาะลึกให้ 45% ตัวนี้มันเหลือ 55% ก็เรียกโฟเทคในเคมีหนึ่งตัวที่ช่วยในการปั้นเม็ดปุ๋ย ก็ใช้ดินบ้างใช้เกาลีนบ้างสารพัดของโรงงานปุ๋ยที่เขาใส่มา ตัวที่2นะครับที่จะละลายเคมีสังเคราะห์ได้มีตัวเดียวเลยครับเขาเรียกใช้หินภูเขาเท่านั้น จังหวัดสระบุรีมีโรงงานปูนเยอะไหมครับ ไอ้นั่นแหละครับก็พามาใส่ในปุ๋ยเคมี พอใส่มาในปุ๋ยเคมีพี่น้องหว่านลงไปในสวนโดนน้ำความชื้นนะครับหินบดคายค่าเป็นซีเมนต์มันจะแตกระบบเคมีสังเคราะห์พืชก็เลยนำมาใช้งานได้นะครับ ทีนี้พี่น้องย้อนไปในสวน พี่น้องหว่านปุ๋ยไปวันนี้ฝนตกลงมานะครับน้ำฝนละลายเคมีพืชนำตัวนี้ใช้ได้แล้ว